สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่1สิงหาคมคศ2024จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้ณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง 24U ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางแอปพายทีวีในเวลา 20.30 น.โดยประมาณ ไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสุทธิลักษณ์นุ้ยสี่มุมเมืองหรือวายุน้อยนุ้ยสี่มุมเมืองหรือฟ้าอีสานสิทธิ์ครูเยี่ยมนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่50กิโลกรัมส่วนสูง160เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยหรือมนุษย์หินช่างนุ่นศรีสะเกษหรือชาติพันเล็กพันดักรัตนบุรีนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยวันดีทวีชัยที่จังหวัดสุรินทร์นะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่50กิโลกรัมส่วนสูง161เซนติเมตรครับนี่คือ เอกพิทักษ์วันดีทวีชัยวันนี้ชกกันในพิกัด102ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสุทธิลักษณ์นุ้ยสี่มุมเมืองนะครับชั่งน้ำหนักได้ 103.6 ลดไป 1.6 นะครับส่วนทางด้านเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยชั่งน้ำหนักได้ 102.5 ลดไป 0.5 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ทว่าการผ่านมวยเป็นรองนะครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปแพ้พญาปราบหอยหวานโภชนาเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 267 ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านสุทธิลักษณ์นุ้ยสี่มุมเมืองกันบ้างนะครับสไตล์การชกของด้านสุทธิลักษณ์นุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงยืนระยะมั่นคงการผ่านมวยดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสุทธิลักษณ์นุ้ยสี่มุมเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านสุทธิลักษณ์นะครับก็ไปแพ้คะแนนบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครนะครับเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 267 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านสุทธิลักษณ์นุ้ยสี่มุมเมืองนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสุทธิลักษณ์นุ้ยสี่มุมเมืองนะครับผมมองว่า หนักแรงทุกลูกทุกดอกการผ่านมวยดีกว่า วันนี้น่าจะเอาชัยชนะกลับบ้านได้นะครับ คู่ที่ 1 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน สุทธิลักษณ์หนุ่ยสี่มุมเมืองนะครับ ให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาดูคู่ที่ 2 ในรายการนะครับ เป็นการพกระหว่างทางด้านเสือดำทอแทนไทยหรืออเพชรขุนศึกนะครับ นักชกจากจังหวัดยะโสธรนะครับซ้อมที่ค่ายมวยอเพชรขุนศึกที่จังหวัดยะโสธรนะครับ น้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่ 50 กิโลกรัมส่วนสูง 163 เซนติเมตรนะครับ วันนี้เจอกับทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ หรือเพชรสีดำสิทธิ์เจ๊ปอนะครับ ก็เป็นนักชกจากเมืองโคราชนะครับ จังหวัดนครราชสีมาซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ ย่านคลองสามธัญบุรีนะครับ อยู่กับบาวีเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 52 กิโลกรัม ส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะครับ วันนี้ชกกันในพิกัด 106 ปอนด์ เมื่อเช้านี้ทางด้านเสือดำทอแทนไทย ชั่งน้ำหนักได้ 106 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ ส่วนทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ชั่งน้ำหนักได้ 106.2 ลดไปจุด2นะครับ นี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ ก็เป็นมวยขวานะครับ เป็นมวยเข่าล็อกตีเหนียวแน่น บูดุดัน ไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ ไปชนะคะแนน VIP สิทธิ์จ่าต้นนะครับ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับ นี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้าน เสือดำทอแทนไทยกันบ้างนะครับ สไตล์การชกของด้านเสือดำทอแทนไทยนะครับ เป็นมวยซ้าย ฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมหักแทงดี หักเทดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เสือดำทอแทนไทยนะครับ ส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับ ไปชนะคะแนนวันมีชัย TKD มวยไทยยิมนะครับ เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ นี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน เสือดำทอแทนไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้าน เพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ ผมมองว่าเข่าในดีกว่าแข็งแกร่งแข็งแรง มีเข่ายัดไส้ วันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับ คู่ที่ 2 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน เพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยหรือจิตอาสาบางแก้วหรือจ่ายุทธกองสืบนะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับ ก็ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่59กิโลกรัมส่วนสูง173เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านยอดพนมพยัคฆ์คำพันธ์หรือยอดพยัคฆ์ปอเพชรไข่แก้วนะครับนักชกจากจังหวัดชุมพรซ้อมในค่ายมวยสิทธิ์แก้วประพลนะครับอยู่กับประธานไก่สิทธิ์แก้วประพลนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่60กิโลกรัมส่วนสูง170เซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด123ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 123.6 ลดไป 0.6 นะครับส่วนทางด้านยอดพนมพยัคฆ์คำพันธ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 123.2 ลดไป 0.2 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดพนมพยัคฆ์คำพันธ์นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักต่อยแรงแข้งซ้ายแรงแล้วก็เป็นมวยที่ใช้ได้ทั้งสองกาดนะครับถีบขวาเตะขวาได้ผิวฉลาดหลักเหลี่ยมดีรวดเร็วทันใจครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดพนมพยัคฆ์คำพันธ์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปเสมอกับทางด้านพลอยอภิชาติสจ.โต้งปลาจีนเมื่อวันที่13มิถุนายน2567ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านยอดพนมพยัคฆ์คำพันธ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับแข้งซ้ายแรงปั้มตีดีแล้วก็โยนแทงเข่าแหลมแทงเจ็บอาวุธหลากหลายครับวันนี้ลอยกว่านิดหน่อยนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับแพ้คะแนนโล่ทองกวยในเมืองยิมเมื่อวันที่13มิถุนายน2567ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่3ในวันนี้ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับผมออกไปที่ทางด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยนะครับวันนี้น่าจะมาแจ้งเกิดนะครับ น่าจะเอาชัยชนะกลับบ้านได้คู่ที่3ผมออกไปที่ทางด้านศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทย จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับหรือสิทธิ์ ET หรือบุรพาสเตเนชั่นหรือดาบเลศปสนะครับนักชกจากกรุงเทพพระมหานครแต่ทว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่57กิโลกรัมส่วนสูง 178 เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมหรือเพชรยินดีอะคาเดมี่หรืออีสานแท็กเตอร์นะครับนักชกจากจังหวัดอุทัยธานีแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่56กิโลกรัมส่วนสูง168เซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด115ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้115เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้115ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงบู๊ดุดันครับศอกแรงแล้วก็ไปปลายนี่แข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธเยอะอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับส่วน2ฟอร์มหลังนะครับไปเสมอกับทางด้านแอดเทวดาต่อสุรัตน์เมื่อวันที่4 เมษายน 267 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 267 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือ2ฟอร์มหลังของทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านธีรพงษ์ไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านธีรพงษ์ไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเป็นมวยฝีมือจัดจ้านเตะซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงและก็เป็นมวยที่ฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านธีรพงษ์ไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับแพ้น็อกให้กับทางด้านดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนในยกที่1นะครับเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 267 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านธีรพงษ์ไก่ศิลภพบ็อกซิ่งยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้ซึ่งเป็นคู่เอกนะครับผมชอบไปที่ทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับผมมองว่าเก่าเก๋าเกมกว่าและก็เป็นมวยที่อาวุธหลากหลายกว่าหนักแรงทุกลูกทุกดอกวันนี้น่าจะเอาชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่ 4 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ